สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพี่เฟิร์นนะคะ พี่เรียนสาขาการท่องเที่ยวปี 2 ค่ะ
สวัสดีค่ะน้องๆ พี่ชื่อแก้นนะคะ พี่อยู่สาขาการท่องเที่ยวนะคะ ปี 2ค่ะ
ทำไมถึงเลือกเรียนสาขาการท่องเที่ยว
ค่ะที่เลือกเรียนสาขาการท่องเที่ยวนะคะพอดีว่าเป็นคนชื่นชอบการท่องเที่ยวอยู่แล้ว แล้วก็มีประสบการณ์ไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆค่ะทำให้รู้สึกว่าตัวเองประทับใจในการท่องเที่ยว แล้วก็เลยมาเลือกเรียนสาขาการท่องเที่ยวที่นี่ค่ะ
ภาษาต่างประเทศมีปัญหาต่อการเรียนสาขาการท่องเที่ยวไหม
มีค่ะ หนูคิดว่ามีนะคะ เพราะว่าภาษาต่างประเทศไม่ใช่ภาษาบ้านเกิดของเราค่ะ อาจจะทำให้ยากสำหรับบางคนอย่างเช่นหนูนะคะ ซึ่งหนูไม่ได้ภาษาเลย แต่พอได้เข้ามาศึกษาได้เข้ามาเรียนรู้ค่ะ ก็ทำให้เราได้เข้าใจหลาย ๆ อย่างมากขึ้นค่ะ จะมีเจ้าของภาษานะคะ อย่างเช่นอาจารย์ไม้แกก็เข้ามาทบทวนบทเรียนให้ เข้ามาสอนให้เราได้เข้าใจมากขึ้นค่ะ
เรียนท่องเที่ยวได้เที่ยวบ้างไหม
ได้เที่ยวค่ะ แต่เป็นการเที่ยวแบบที่เราออกไปศึกษาดูงาน ตามสถานที่จริงค่ะ ได้ฝึกประสบการณ์ต่างๆ ได้พาน้องๆ ปวช ออกทริป บอกเลยนะคะว่ามันดีมาก ดีมากจริง ๆ ค่ะ เพราะเราได้ฝึกการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า กับสิ่งที่เราเจอค่ะ
เรียนท่องเที่ยวเอาไปใช้อะไรได้บ้าง
ถามว่าเอาไปใช้อะไรได้บ้างใช่ไหมคะ เราสามารถใช้ในชีวิตประจำวันเราได้เลยค่ะ เพราะภาษานะคะ ทุกวันนี้สำคัญมากค่ะ เราสามารถนำไปใช้ในการทำงานของเราได้ค่ะ ถ้าเป็นตอนนี้คือการเรียนของเรา เราก็จะได้ผลในระดับหนึ่ง แต่ถ้าเป็นอนาคตของเรานะคะ เราสามารถนำไปใช้ทำงานได้ทำให้เรามีหน้าที่การงานที่สูงขึ้นสูงขึ้นได้ค่ะ เพราะว่าภาษาเลยค่ะ แล้วก็สำหรับการเรียนที่นี่นะคะ เมื่อเรียน 2 ปีผ่านไปนะคะ เมื่อจบปุ๊บเราก็จะสามารถไปทำบัตรมัคคุเทศก์ค่ะ และบัตรมัคคุเทศก์นี้นะคะ ก็ต่อยอดเราได้อย่างหนึ่งค่ะ คือเราสามารถไปเป็นไกด์ได้ แล้วก็ในอาชีพสายการงานในการท่องเที่ยวอะค่ะ เราก็สามารถนำไปใช้ได้ค่ะ
ทำไมต้องเป็นท่องเที่ยวตั้งตรงจิต
ที่จริงก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาที่นี่ค่ะแต่มีเพื่อนรุ่นพี่ค่ะ เขาแนะนำมาว่าที่นี่อาจารย์น่ารัก อาจารย์เป็นกันเองมากๆค่ะ เข้าถึงง่าย เวลาที่เรามีปัญหาอะไรอาจารย์สามารถช่วยเหลือเราได้ทุกเรื่องเลยค่ะ ค่ะ น้องๆ คนไหนนะคะ ที่สนใจอยากจะเข้ามาเรียนในสาขาการท่องเที่ยวนะคะ พี่ก็อยากจะแนะนำน้องๆนะคะว่าสาขาการท่องเที่ยวค่ะ ไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยค่ะ สาขาการท่องเที่ยวนะคะ เรียนแล้วสนุกค่ะ น้องๆ จะได้ฝึกประสบการณ์นะคะ การออกไปเจอกับผู้คนที่โลกภายนอกค่ะ และน้องๆ นะคะ ก็จะได้ฝึกการใช้ภาษาพูดคุยกับชาวต่างชาตินะคะ บอกเลยนะคะว่าไม่ได้ยากเลยค่ะ และสนุกมากๆค่ะ
ค่ะสำหรับทางสาขาของเรานะคะ ได้สอนเกี่ยวกับบุคลิกภาพให้น้องๆด้วยนะคะ และหากน้องๆกลัวการใช้ภาษาหรือเรียนภาษานะคะ น้องๆไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เพราะว่าเรามีทั้งอาจารย์ต่างชาติและอาจารย์คนไทยนะคะ คอยสอนอยู่ค่ะ และน้องๆก็สามารถเรียนต่อภายใน 2 ปีนะคะ 2 ปีนี้พอน้องๆใกล้จะจบปุ๊บทางโรงเรียนเราจะพาน้องๆไปทำบัตรมัคคุเทศก์เพื่อให้น้องๆได้ใช้ไปต่อยอดในอนาคตค่ะ หากน้องๆอยากจะเป็น มัคคุเทศก์หรือว่าน้องๆอยากจะไปทำงานเป็นไกด์ฟรีแลนซ์หรืออะไรทำนองนั้นนะคะ น้องๆก็สามารถทำได้ค่ะ แล้วเราเป็นส่วนหนึ่งในสาขาการท่องเที่ยวกันนะคะ เย้